แม่พี่
หญ้าเทียม
ผมว่าไม่ได้เตะหรอก
หญ้าเทียม หญ้าเทียมมีราคาด้วย
อ๋อ
โรงพยาบาล เวชการุณ ฝนพันปี นี่เขาเรียกฝนพันปีนะ นี่วัด อะไรน้อย อ๋อนี่วัดหนองจอกนะครับ
โอ้โหมิตรไมตรีเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็จะเป็นถนนมิตรไมตรีแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้ GPS ผมเนี่ยมันไม่นี่ไง
ไม่ทำงาน
มันใช่มันค้างไง
น่าจะหลงนู่น
พี่ลองเปิดของพี่หน่อย
ถ่ายวิดีโออยู่แป๊บนึง
ขอโทษที รอสายฝนอยู่
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ออกหรอก
ได้ยินเสียงด้วยดิอะไรเงี้ย
ได้ยินแล้วไม่ลง